สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ย ผมจะมาสอนหา marker นะครับ นี่จอยชัดเจนไปเลย มา Find the marker มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปดูกันโลด ก่อนอื่นขอเอาแปรงลงมาใช้ด้วยนะ ชัดเจน มาแล้วอัดคลิปก่อนนะ ชัดเจน อัดคลิป อัดคลิปทำตัวดีๆนะ นะ ชัดเจน อัดคลิป ตาม เคนะ ชัดเจน ไปเลยทุกคน ชัดเจน โอเค ชัดเจนเริ่มออกตัวสองคูณร้อยเมตร ลืมไปเรายังไม่ได้เก็บตรงนี้ นี่อ่ะ เอ้ยเอ้ย นี่ เอาเราเข้ามาเก็บเหรอ อู้ อูโน่เอาชัดเจน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฟอ ฝั่งภูเขาไฟบ้าน ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคนพอเราต้องมาเริ่มใหม่เพราะเราหาได้แค่สิบสี่แท่งนะ เราค่อยมาหาอันง่ายๆอะไปเอาอันยากก่อน อันยากต้องใช้ชิปล็อกนะ นู่นไง ต้นไม้ ใบไม้ เก็บไงก่อน เอ๊บ ชัดเจน เอาไปไม่รอแล้วเหรอ ชัดเจน ชัดเจน ไปไหน อ๋อ อยู่นี่ มาแล้ว เดินว่อนแว่นอยู่นานเลยนะ ใช่ใช่ใช่ เดินว่อนแว่นอยู่นานเลยอะชัดเจน อ่า เข้าไปแล้ว ยังไงต่อ ยังไงก่อน ยังไงก่อน ได้แล้ว อ่า ได้แล้ว แล้วก็มาโผล่ตรงปล่อง ภูเขาไฟบ้าน เฮ้ย มันมีอะไรอะชัดเจน เฮ้ยเฮ้ย ชัดเจนหาย โอ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านแล้วไปเอากันอีกครั้งนะ โอ้โห เอาล่ะ เอิร์ธ ขึ้นไป marker จำนาน อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ obby โอ้ ชัดเจน ไปไม่รอเลยอ่ะ เอ้ย เอ้ย นี่ไง โครมาร์ก เรามาถึง ท้องฟ้าแล้วด้วยซ้ำ อ้า แล้วตกไปที่โลก เอ้ย ดีนะเด้งกลับมาที่ นี่โอ เวอร์บนท้องฟ้าน่ะ สูงมากๆเลย เราก็จะมาดูนะ ไปไหนชัดเจน ไปไหน ไปไหน ชัดเจนไปไหนแล้ว อุ้ย ตัวอะไรหมุน โอ้ มาหาตัวนี้นะ อุ้ย มันมีแต่ของแปลกๆอ่ะ แบบนี้ตำนานสุดแล้วนะ ไปหา มีมในโรงงานก็เจอมันแล้วนะ อุ้ย โจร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  นี่โจร marker อู้ ติดติดสตีฟ marker for the back ตรงน้ำใช่ไหม ชัดเจนบอกมันมีปากกาอยู่ อ๋อ ตรวจดูใต้น้ำช็อก หยิบ เอ่อ ตรวจดูใต้น้ำหยิบหนมหยิบนะหยิบน้ำหยิบหนมให้พร้อม อ่ะอ๋อ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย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  อ่าเราเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น อึ๊บฉึบ ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ เดี๋ยวเรา สามสองหนึ่งโอ้ เราเจนไม่รอเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะ มีทั่วเลยอะ เนี่ยเนี่ย Snowman Marker แต่ที่เราจะเอาให้ได้ก่อนคือ ไอ้ด้านบนนั้นน่ะ แท่งปากกา แทงกะลูอะเราจะเอาแทงกะลูปากกาแทงกะลู โม้ละ มันไม่ใช่ปากกาแทงกะลูซะหน่อย สี magic marker โอ้ย เอา จับ โอ้ย ไปไม่ได้อะยาก เดี๋ยวเราจะไปเอาตรงหยิบน้ำหยิบหนมให้พร้อมก่อนนะ ตรงนี้ โอ้ย เอ้ย มันอยู่ไหนนะ อ๋อ อืม หยิบน้ำหยิบหนม หยิบ marker ไปด้วยอ๋อได้ไหม เครื่องหมายช็อกโกแลต เฮ้ย เครื่องหมายช็อกโกแลตเนี่ยอะไรระดับอะไรเนี่ย โอ้ ปานกลาง ปะโถย ไอเราก็นึกว่า ระดับ hard โอ้ ไอเราก็คิดไปไกลเลยแก แบบไปนู่นโอ้ มาแอบอยู่ใน snow มาก็ เดี๋ยวเราก็รีบปุ๊บไปนู่นไปนี่ ไอเราก็คิดแบบนั้นไง แต่มันไม่ใช่โว้ย เข้าไงก่อน ด้านบนก็ไม่มีที่ให้ทะลุอ๋อสงสัยต้องแทงกระลูเข้า เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา F O เครื่องหมายขนมปังขิง เย็ดเย็ดเดี๋ยวเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำหยิบน้ำหยิบหนม หยิบช็อกโกแลต อุ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันมี หนามแทงกะลูให้ด้วยครับ โอ้หยิบน้ำหยิบหนมให้พร้อมแล้วไปโดนหนามแทงตายกันเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดเรื่องแล้วเนี่ย ผิดเรื่องตั้งแต่นาทีแรกที่เจอกัน ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติกาลหลบอยู่ในเงาเราต้นเสียเงา เอาล่ะ ไปหาแถวแถวยากๆกัน ก็จะมีอยู่แถวเนี้ย อุ้ยเอาบนเขาให้ได้ก่อน เห็นมันมีอยู่แถวนี้นะ อ๋อ marker บนนู้น เย็ดเย็ดไม่มี marker ชาวนาด้วย นึกว่าไร่นา โอ้ ไอเราก็คิด คิดงงๆไปตลอดเลย ชีวิตงงๆของเจนนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ชีวิตงงๆของกระรอก เจ็ดอิดอีทเพราะฉันเป็นกระรอกไง ถ้าทุกคนจะติดตาม ถ้าทุกคนติดตามผมมานานก็จะรู้นะ ว่าผมคือกระรอก เอ็กซ์ ดี เออ เอ้ย เอ้ย ไอเราก็เห็นรูแล้วเราก็อยากแทงกระรูมากเลยนะ โอ้ย แป๊บ มีคนไลน์มา อันเดอร์บันเดมันสับสนในปูมันปั๊มบัทัดดิโซนสำหรับใครไม่รู้นะ มัน มัน มันจะมีอะไรบางอย่างเนี่ย อยู่ตรงเนี้ยสำหรับใครที่ไม่รู้นะ อ่า เดี๋ยววงให้ เนี่ย ไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย มัน มันขวางตัวคน เนี่ย ดูอะไรก็ไม่รู้แต่ทุกคน โอ้เจ็ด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 คลิก โอ้เอาจออะไรอ่ะ เอาแล้วใครจะไปรู้หืม คำถามขึ้นไงก่อน อ๋อ เราต้องไปทางนู้น ไอเราก็ล้อมานี่เลยไง เอ้ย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 ดูคลิปไม่ได้ ลืมไปว่าเราถ่ายคลิป เออ แบบนี้ก็สวยแทงกะลูดิครับ อาอังเดออันเด ใครอยากโดนตอกมาทางนี้เลยครับ เอานะ ตอกนะ ตอกนะ ใครมาทางนี้โดนตอกนะ โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ เอา Hello can you friend me be be bubble me the bubble is มันมันไปที่ไหนนะ อ่า It's left to อ่านไม่ออก โอ้ไก่ไข่ไข่ลังไข่ลังไข่ ในควายเล็กมากว่าอัศวินรติกาหลบอยู่ในควายแล้วตอนควายเงา ของภาษาอะไรหนอ เอ๋วันนี้ที่โรงเรียนครูบอกใครพูดคำหยาบเก็บเงิน อ้าวครูบอกใครพูดคำหยาบที่โรงเรียนวันนี้ครูบอกใคร พูดคำหยาบ เก็บเงิน ห้าบาทอืมหนึ่งคำละห้าบาท โอ้ไอเราก็พูดประจำด้วยดิเออไอเราก็พูดคำหยาบประจำด้วยดิ คราวนี้เราสวยเลย อ่ะโดนครูตี สวยเลยโดนครูตี กำลังไปได้ไงก่อน โอ้คนรวยมาร์เกอร์แต่ไม่รวยเท่า อีซี่บวมหรอก ดืดดืดดืด เดี๋ยวเราจะไปหา รถไฟป๊อปไปเที่ยวในฟาร์มเบียร์ยาว อืม ตามระเบียบพักครับก็คือ ไปไงให้ได้ก่อน เดี๋ยวกตีก้นลาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ มาล้อตั้งแต่นี่เลยเหรอ อ๋อขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ มีทางลับแล้วทุกคน เอาละทางลัดวันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะ สำหรับใครไม่รู้ขึ้นไงก่อน เดี๋ยวโดนครูตีเอ้ย อ้าเริ่มเห็นทางแล้ว อ่า ข้อที่สอง ตรงแต่งประโยคตามคำที่ให้มีคำว่า รวย อ๋อ ชู ชูนะ ชูอะไรสักอย่างอะ แล้วก็โดนครูตี เอ อุ้ย rock rock marker อันไหนยากสุด บอกมาเลย อันไหนยากสุด อันไหนยากสุดบอกมาเลยนะ อันไหนยากสุดบอกมาเลย ถ้ามันยากสุดเดี๋ยวไปหาตามที่บอกครับ เม้นไหนบอกถูก เอาไปเลยพาโลบัก โอ้ ไอเรามัน ไอเรามันก็ทรงเชง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอเรามันก็เห็น marker อยู่ไกลด้วยดิ จะข้ามไปยังไงให้ได้ก่อน อ๋อ มันมีบามันไม่ใช่บันไดอยู่ด้านล่าง บันไดนะ ตอนเด็กเขาเรียกผิดว่าบันบันไดนะ โดนครูตีอ่ะ เออ เดี๋ยวตีก้นลาย เออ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  โล พี่ขอเก็บหน่อย ไอ้ yellow marker ว้าว this is the fourth ตูด ใครชอบตดในเวลาเรียนยกมือ ผมไม่ยกนะ เครื่องหมายกาวอุ้ยลุงลุงลุง ลุง เดี๋ยวตีก้นลาย ผมเคยเก็บแล้วผมเลยจำได้นะ ไอ ดี นี้ต้องให้มากกว่า ไอ ดี นั้นที่เคยเก็บไป จำได้ว่ามันอยู่นี่นะ นี่ นี่ อ่า marker ตัวนี้ เออ มันหลอน แปลกๆนะ หลอน มันอยู่กี่ตัวนะ ทำไมเพลงมันหลอนๆนะ marker ไม่มีการอัปเดต ไม่เคยเห็นอัปเดตเลย เอาล่ะทุกคน เราก็ เราก็จะไปลงบันไดกันเลย บันได บัน บออะนอบัน ดอไอได เดี๋ยวก็จะไปหาอีกตัวหนึ่งให้ท่านผู้ชมดู ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ มันยากนิดนึงนะ ก็จะประมาณอยู่ด้านบนอะ ตรงนู้นได้เลย ยากสุดแล้วอันนั้นอะ โอ้ ไปไงให้ได้ก่อน จริงไปไงให้ได้ก่อน เออ แค่นี้ก็ แทบจะตายแล้วเนี่ย เออ เราต้องมีทักษะใช่ไหมเนี่ย ต้องดูก่อนว่าถึงไหม โอ้ย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งให้ท่านผู้ชมดู กดติดตามด้วย กดด้วยนะ ถ้าใครไม่กดเนี่ย รับรอง กรรมตามสนอง เอาเลยครับ ตรงไหน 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 ไม่มี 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 ตรงไหน เอ้ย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  ไม่มีบ้าอะไรอะ เครื่องหมายขนมหวานเนี่ย เออไม่มีบ้า ตรงไหนอะ เอา กาแล็กซี่จักรวาล เอา ไงก่อน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จบแล้วนะ เดี๋ยวเบอร์ภาพแป๊บ นี่ <laughs> เดี๋ยวเราเขียน เดี๋ยวเรา เฮ้ย สี สีปาดชมพูแล้วกันนะ ขนาดก็ใหญ่เท่านี้พอนะ นี่พอเราจะ จึ๊บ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 ขอบคุณครับ ไปละ จบละ